3 ราศีที่มีองค์พญาครุฑคุ้มครองนะครับท่านเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า3ราศีที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะครับใช่คุณหรือไม่ถ้าอยากรู้แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับท่านใดที่อยากให้kritconfirmนะฮะเรียกได้ว่าทำช่องนี้ไปนานๆนะครับฝากอุดหนุนนะครับกำไลkritconfirmของผมอันนี้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมได้ทำการอัญเชิญนะครับคาถาสำคัญสำคัญ 11 บทเป็นหัวใจเลยนะฮะสลักอยู่ในนี้พร้อมทั้งสัญลักษณ์ 12 ราศีนะครับที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่หนุนดวงพลิกชะตานะครับท่านใดที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองติดขัดมีปัญหาในชีวิตนะครับรู้สึกย่ำแย่นะครับติดขัดไปหมดนะฝืดเคืองนะครับกำไลนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับทำจาก stainless steel นะครับไม่ลอกไม่ดำและที่สำคัญเป็น free size ใส่ได้ทุกขนาดด้วยนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะบูชานะครับท่านเองกดส่งข้อความเลยนะฮะตรงนี้นะฮะกดส่งข้อความเลยนะฮะส่งข้อความทักหาผมได้เลยหรือว่านะครับเข้าไปพิมพ์คำว่าสนใจนะครับในคอมเมนต์นะครับได้เลยนะฮะผมจะติดต่อกลับไปนะฮะพิมพ์เลยนะฮะสนใจนะครับแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับสำหรับ3ราศีนะครับที่จะมีพญาครุฑคุ้มครองนะครับและท่านเองก็เป็นคนมีเซนส์สัมผัสได้นะครับปากพระร่วงในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับนั่นคือท่านที่เกิดในราศีมิถุนราศีตุลราศีกุมครับ3ราศีนี้เป็น3ราศีธาตุลมนะครับซึ่งในตามตำราโบราณเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เกิดในราศีธาตุลมเนี่ยนะฮะจะมีเทพเทวดาที่เป็นนกนะครับหรือว่าเป็นเทพเทวดานะครับที่บินได้นะครับจะมาคุ้มครองนะครับโดยเฉพาะพญาครุฑนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพญาครุฑนะฮะจะส่งเสริมมากๆสำหรับที่เกิดในราศีมิถุนตุลและก็กุมนะครับท่านใดที่อยากจะหาของมงคลเสริมดวงก็ต้องหานะครับที่เป็นลักษณะพญาครุฑมาคุ้มครองตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยถือว่าดีหรือว่าอาจจะไปบนบานขอพรกับไหว้พญาครุฑนะครับก็จะสามารถทำให้อุปสรรคของท่านนั้นผ่านพ้นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักที่มันมีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับคนที่เกิดใน3ราศีนี้นะครับมักจะเป็นคนที่ชอบฝันว่าตัวเองนั้นเหาะได้บินได้นะครับหรือจะชอบแบบอะไรลักษณะที่แบบที่ที่เหมือนอยู่บนเขานะฮะมีลมโกกๆนะฮะชอบไปอยู่ในที่สูงถึงแม้จะกลัวความสูงก็ตามบางคนนะครับ แต่ก็ชอบไปอยู่ที่สูงนะครับไอ้ที่ลมโกกๆนะครับอย่างนี้นะครับเพราะว่าในแต่เดิมเนี่ยคุณเป็นลูกหลานของพญาครุฑและส่วนใหญ่นะจะเป็นคนขี้ร้อนด้วย นะฮะคนสามราศีนี้มิถุนตุลกุมจะเป็นคนขี้ร้อนด้วยนะครับเพราะคุณเองนั้นจะเป็นคนที่ในอดีตชาตินั้นอาจจะเคยเป็นครุฑมาก่อนนะฮะหรือว่ามีความสัมพันธ์กับพญาครุฑมาก่อนนั่นเองนะครับและคุณเองเป็นคนที่ชอบมากๆครับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมและในระยะนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีคนเนี่ยนะชักชวนไป ไหว้วัดที่เหมือนกับมีพญาครุฑนะครับ หรือว่ามีคนนำวัตถุมงคลที่แบบเป็นพญาครุฑมาหรือระยะนี้จะมีคนชักชวนไปทำบุญไปทอดกฐินใหญ่ๆซึ่งตัวคุณนั้นเป็นคนชอบสนใจเรื่องของสิ่งลี้ลับเรื่องของธรรมะอยู่แล้วแต่ตอนแรกไม่เชื่อนะครับแต่หลังๆเนี่ยมันเชื่อเองเพราะว่าเจออะไรมาหลายๆอย่างกับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นครับ3ราศีนะครับคือชาวราศีมิถุนตุลกุมคือ3ราศีที่พญาครุฑคุ้มครองคุณนั่นเองคอนเฟิร์มครับ